สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันเสาร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งหนึ่งสองจุดสี่เก้า ถึง หนึ่งหนึ่งสองจุดเก้าเจ็ด จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบเจ็ดจุดห้าสอง ถึง สามสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ท่ามกลางความกังวลหลังธนาคารกลางสหรัฐเฟดมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งนายเจอโรมประธานเฟดได้แถลงหลังการประชุมว่ายังเร็วเกินไปที่เฟดจะพิจารณาเรื่องระงับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งสร้างความกังวลว่าวงจรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดจะยาวนานกว่าที่คาดไว้ภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่งด้านธนาคารกลางอังกฤษ บี โอ อี แถลงว่าเศรษฐกิจอังกฤษได้เข้าสู่ภาวะถดถอยในไตรมาสสามของปีนี้และภาวะถดถอยดังกล่าวนะคะจะดำเนินต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านสกุลเงินหยวนแข็งค่าขึ้นหลังนายอี้ถังผู้ว่าการธนาคารกลางจีน พี บี โอ ซี ยืนยันคำมั่นสัญญาที่จะรักษาเสถียรภาพของเงินหยวนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นซึ่งจะช่วยให้เศรษฐกิจเติบโตได้พร้อมให้คำมั่นว่าจะปรับปรุงนโยบายการเงินนอกจากนี้นักลงทุนมีความหวังว่าจีนอาจจะเลิกใช้มาตรการโควิดเป็นศูนย์และกลับมาเปิดประเทศในที่สุดนอกจากนี้ตลาดนะคะยังให้ความสนใจเกี่ยวกับทิศทางผลลัพธ์การเลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐที่จะจัดวันที่ แปด พฤศจิกายนแนะนำนักลงทุนควรติดตามเช่นกันราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกห้า อ้างอิงราคาของวันที่ สี่ นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ สอง เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกห้าทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทขายออก สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบหก สตางค์ขายออก สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ สี่ นะคะราคาเป็นลบไปที่ ห้าสิบ บาทแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ